ที่ ด่านตรวจ สุดท้ายของสถานี แพรกตะคร้อนี้ ก็เต็มไปด้วยผีเสื้อดูนะครับหลากหลาย ผีเสื้อเยอะจริงๆแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ของป่าใหญ่แห่งนี้ ซึ่งเป็นที่พักพิงของสัตว์ป่า เป็นที่ทัศนศึกษาของมวล หมู่มิตร ก็ที่นี่ ดีนะครับ อยู่ไหนก็มาถ่ายทิ้งนะนี่ตรงนี้ สถานที่มีครัวมีครัว อืม มีบันไดขึ้น ขึ้นไปนอนข้างบน มีพนักงานนอนที่นี่ตอนกลางคืน สถานที่ดี ก็ จะรอดแห่งการทัพบก ก็ได้ไม่ เมื่อวานไม่เที่ยวไหร่ล่ะ เออ อืม ครับ ก็วันนี้กลับเดินทางกลับ เดินทางกลับนะครับ สู่ ตอนนี้ก็ ลูกหาบนี้ก็หลับไปแล้ว เรียบร้อยอ้าปากด้วย อืม รถของเทียนก็ บุก สมบุกสมบัน นี่เจ้าของรถ บุกสมบันนะครับ กี่ปีแล้วครับเนี่ยคุณเทียน
ห้าสิบปี
โอ้โห รถมากอายุเท่ากับอายุเท่ากับคนขับนะ อายุรถ ห้าสิบปียังใช้ดีอยู่
เนี่ย
รถคุณภาพดีนะรถแลนด์โรเวอร์ทำด้วยอลูมิเนียม สนิมไม่กิน
เที่ยวด้วยกันได้
คันนี้สิบสองปี
เที่ยวด้วยกันได้ทั้งปู่กับหลาน
อืม สิบสองปี
<laughs> ปู่กับหลานเที่ยวด้วยกันได้
คันนี้สิบสองปี
คันนี้
ดีแม็ก
คันนี้เอาไว้ลากคันนี้
อืมปู่ปู่ก็ต้องลากหลาน เรื่องธรรมดา ปู่ไม่ลากหลานแล้วใครจะลาก
<laughs> ใช่
อืม ครับให้ดูรอบๆนะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามในไม่แน่ออนทัวร์
แล้วต้องมียางอันนี้
เที่ยวกินนอนออนไลน์ ไม่เคยเลียนแบบน้องต้าเท่าไหร่ ครับ ไม่ใหญ่น้อยครับผมออกจากป่าแล้วผมรอดตายแล้วแต่ว่าบาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บจริงๆ อืมดู ดูบาดเจ็บ ครับ บาดเจ็บสาหัส ผลงาน เห็นไหมเนี่ย อืม ครับก็ฝากไว้ซึ่ง เลือดเนื้อและชีวิต ตลอดจนทุกๆชีวิต อันเดียวดาย